เคารพนับถือท่านมากทีเดียวนะครับท่านเป็นกันเองกับทุกๆหน่วยงาน สาธารณชนพ่อค้าประชาชนนะฮะส่วน ท่านประธาน ฝ่ายสงฆ์นะฮะท่านประธานฝ่ายสงฆ์ คือท่านเจ้าคุณพระมงคลกิจโกศล ครับ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทวัดเทพหิรัญ นะครับท่านจะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งท่านจะเป็นผู้จุด เทียนชัยนะครับต้นเทียนชัย ครับ ตอนนี้ กี่ชั่วโมงนะครับ กี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวครับท่านสุชาติครับเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะฮะ คือต้องพิธีสงฆ์ตรงนี้นิ่งก่อนสวดครับกราบพระรับศีลก่อนนะฮะก่อนที่จะจุดเทียนเริ่มพิธี ครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพนะครับ กราบพระรับศีลนะฮะ ตาม พิธีสงฆ์ในเบื้องต้น อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อรหัง มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
อืม นี่แหละนี่แหละอุปสรรค
ทุติยัม
มิ
ขึ้นไม่ได้เลยโดนแดนฝนตกขึ้นไม่ได้
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
จะโดนขึ้นไม่ได้ฝนตก
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม มิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไปอยู่นู้นเลยดีกว่า ไปอยู่เอาไปอยู่ซุ้มนู้นเลยคือตรงหลวงพ่อข้างในนู้นเลยเดี๋ยวมันแพนซูมได้ทีเดียวเลยเดี๋ยวฝนมันตกจะลำบาก
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มันโดนฝนไม่ได้รีบเลย จะได้ปักได้
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
บีบขามันลงไง
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้แจ๋วเลยมีหมวกเนี่ยเท่มาก
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สี เลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สี เลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุวิปติปฏิภา